น้องๆทางบ้านดูนะครับ นับครับถ้าเกิดโอ้โหโอ้โหเฮ้ยเดี๋ยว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 ดูแขนเขาดิโอ้โห
พี่ครับ
ครับ
กลับบ้านได้ไหมครับ
เฮ้ยเฮ้ย เห็นแค่แขนยอมแพ้เลยนะ
เอ้า
มาเราดูยี่สิบครั้งนักเรียนพร้อมแล้วไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบ เฮ้ย เฮ้ยกิน เฮ้ย
พี่ฮะ
กินกิน
พี่ครับตาม ambulance หน่อยครับพยาบาลหน่อยไหมฮะ
เขาถึงยี่สิบแล้วก็มีกระโดดตบด้วย
เออ โอ้โหแข็งแรงจริงๆ
เอ อ นี่นะครับถึงได้ฉายานะครับจากเพื่อนๆว่าเป็นคนที่พละกำลังเยอะมาก
ครับ
ถ้าไม่อยากพลาดรายการต่างๆนะก็กด subscribe ตรงนี้เลย subscribe
You Channel โทรทัศน์ของคนรักดนตรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง